สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 18 มิถุนายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกันนะครับ มาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ถ้าเราดูที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยมันดูเป็น ก้อนกระจุกอยู่ตรงนี้เนาะแสดงว่าเมื่อวานมีการ sideway ใน time frame รายนาทีนะครับอ่ะ ทีนี้4 ชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่ได้บอกอะไรเรานะว่าเขาจะไปทางไหน เพราะว่าเมื่อวานมันเป็น sideway อยู่ ทีนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ว่าก็คือ indicator ก็คือ Sto เนี่ย เขาลงมา oversold แล้วก็เกิดการ oversold ค้างดีด เพราะว่า oversold ก่อนหน้าเขาอยู่ตรงบริเวณนี้ก็คือ low ตรงนี้เนาะ นะครับ ราคา ลงมานะครับ ยกขึ้นแต่ indicator เนี่ยเขาลงมา oversold อันนี้เราเรียกว่า ค้างดีดนะ อันนี้ก็ผมก็พูด บ่อยๆนะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ เกิดการ rebound ได้นะครับเราดูจาก indicator เนาะใน time frame 4 ชั่วโมง ก็รอดูว่าเขาจะ rebound เมื่อไหร่ หรือว่าจะลากเลื้อยนะ เพราะว่าไอตัว indicator เนี่ยมันลากเลื้อยได้ แต่ ลากเลื้อยยังไง ผมว่ามันน่าจะมีการ rebound สักจังหวะหนึ่งอะนะครับหรือว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ต้องติดตามดูเนาะอ่ะโอเค นี่4 ชั่วโมงนะ มุมมองว่า มันเป็นการลงมาที่ Sto oversold แล้วก็ค้างดีดนะ มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ มาดูที่ time frame 1 ชั่วโมง time frame 1 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ก็ก้อนนี้แหละ sideway เนี่ยอยู่ตรงนี้แถวๆนี้เนาะ แถวๆนี้นะครับ เขาลงมาใช้ order block เนี่ย สองครั้งแล้วเนาะนี่ครั้งที่ 1 ครั้งที่2นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูจาก พฤติกรรมของราคาเนี่ย เราจะสังเกตว่าเขามีการลงมาเคลียร์ liquidity นี่ทำเป็นไส้เนาะแล้วก็ดึงกลับ นะยึกยักแล้วก็ลงมาเคลียร์ liquidity แล้วก็ดึงกลับเป็นไส้เนี่ย พฤติกรรมแบบนี้ ในไอเดียของผมนะ คิดว่า เขาน่าจะมาสะสม liquidity แถวแถวบริเวณเนี้ยเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาขึ้น หรือว่าเขาจะเอาลงกันแน่ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเขาน่าจะสะสม liquidity ก็คือสภาพคล่อง ใครที่โดน stop loss วันสองวันเนี้ยแสดงว่าเราเป็น liquidity ให้เขานะครับ สำหรับคนที่ buy สมมติคนที่ buy ใช่ไหมแล้วราคามันหลุด low ลงมาเกิน stop loss เราเราโดนและเราเป็น liquidity และ สำหรับคนที่ follow sell ก็หมายความว่าหลุด low เรา follow sell มา แต่เขาดึงกลับเกิน stop loss ของเรา เราก็กลายเป็น liquidity หรือสภาพคล่องให้เขาแล้วนะ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันว่า วันสองวันนี้เราเป็นสภาพคล่องหรือ liquidity ให้กับ market maker ไหมนะ ถ้าเป็นก็แสดงว่ามันใช่แหละ มันมีโอกาสที่จะสะสมสภาพคล่องในบริเวณนี้เนาะเนี่ยดูจากการพฤติกรรมราคาของเขา คือหลุด low ดึงกลับหลุด low ดึงกลับเนี่ยชัวร์เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะ rebound ขึ้นไปหรือว่าลงต่อ ถ้าดูตรงเนี้ย ก็ต้องบอกว่ามีโอกาส rebound เพราะอะไร เพราะว่าเขายังอยู่ในแนวรับอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในแนวรับเนี่ยมันก็มีโอกาส rebound แหละนะเพียงแต่ว่า rebound แล้วมันขึ้นไปอ่ะ break high หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าขึ้นไปได้นิดเดียวแล้วไม่ break high มันก็มีโอกาสลงต่อเนี่ยอาจจะขึ้นไปแล้วติด supply zone อะไรบางอย่างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะย่อลงต่อ ย่อลงต่อถ้าหลุด low นี่ มันมีโอกาสที่จะลงมาหา demand zone ข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่เราคิดว่ามันเป็นคลื่น 1 2 3 4 อันเนี้ยเราต้องกลับไปทบทวนใหม่แล้วว่า เรานับคลื่นผิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้โอเค มันยังไม่ overlap เนี่ย มันก็ยังเป็น impulse แบบปกติได้นะครับ แต่ถ้ามัน overlap เมื่อไหร่มันมีโอกาสที่จะเป็น terminal impulse เด้งขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสไม่ผ่าน high สูงนะ แล้วก็ลงนะครับ นะในมุมมอง 1 ชั่วโมงเนี่ยมองว่าเขามีการสะสม liquidity ตรงนี้อยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะ เอายังไง สมมุติว่า เขาสามารถที่จะเบรกเดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยๆ เราจะพบว่าไอ้ตรงบริเวณเนี้ย มันเป็น trend line liquidity เนาะ นี่เราลองสังเกตดูนะครับ เนี่ย มันเป็น trend line liquidity หมายความว่าไง มันมี liquidity อยู่บริเวณเนี้ยเต็มไปหมดเลย เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เล่นเด้ง sell เนี่ยเขาก็จะใช้ตัว trend line เนี่ยเป็น เหมือนกับ แนวกันชนใช่ไหมก็คือเด้งขึ้นมาไม่ผ่าน trend line นี้เขาก็ sell ย่อลงไปใช่ป่ะเด้งขึ้นมาไม่ผ่าน trend line นี้เขาก็ sell เพราะฉะนั้นมันจะมี stop loss ของคนที่ sell เนี่ยอยู่ข้างบน trend line นี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เขา เขาสามารถที่จะ break trend line นี้ขึ้นไปได้ไอ้ liquidity พวกนี้มันก็จะถูก เขาเรียกว่ากวาดสภาพคล่องไปหมดนะครับ เนาะก็ระวังให้ดีนะสำหรับคนที่ใช้ trend line ตรงนี้เป็นแนวกันชนก็คือว่า ชนแล้วย่อชนแล้วย่อเป็น sell อะถ้าเขาทะลุขึ้นไปเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่จะโดนกวาดสภาพคล่องได้นะแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปข้างบนสูงด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีการสะสม liquidity ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนาะทีนี้มันมีอุปสรรคอยู่นิดนึงนะว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะติดแนวแถวนี้กลุ่มนี้ได้นะครับเพราะกลุ่มนี้เขาก็ เป็นเหมือนกับถ้าเราดูใน time frame ใหญ่มันอาจจะเป็นประเภท drop base drop ลงมานะอันนี้ก็อาจจะเป็น แนวต้านได้ประเภทหนึ่งนะเพราะฉะนั้น ขึ้นมาเคลียร์ liquidity ที่ trend line ตัวนี้มันอาจจะชนไอแนว ต้านตรงนี้เนาะแล้วก็มีการย่อเกิดขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นก็ คนที่ buy ขึ้นมาจากตรงนี้เมื่อวานนี้เดี๋ยวเราไปดูใน time frame 15 นาทีนะมันมีมุมมอง buy อยู่ buy ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้อาจจะใช้เป็นการ TP ไปบางส่วนก่อนก็ได้นะครับหรือว่า บางคนจะใช้ในการ sell เนี่ยต้องไปย่อยดูใน M5 เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ โอเคมุมมอง 1 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดู 15 นาที 15 นาที นี้จะเห็น เมื่อวานนี้ที่เราตีกรอบ RF ไว้ให้นะนี่กรอบ RF ไม่ใช่กรอบ RF นี่คือตัว RF แต่กรอบของเขาเนี่ย ก็คือ low ที่ 3338 แล้วก็ high ที่ 3451 นะครับเขาย่อลงมาถึงแนวใกล้ๆ 78.6 นะที่เมื่อวานเราให้ demand zone ตรงนี้แถว 3362 กับ 3367 ไว้ถ้าใคร buy สมมตินี่วิธีการก็คือว่า <coughs> เขาลงมา ถึงแนวที่เป็นแนว demand zone เนี่ยถ้าเราจะ buy เราก็ คำนวณเรื่องของ RR สมมุติเรา buy ตรงขอบบนของโซนเลยเนาะ ขอบบนของโซนปุ๊บเราก็มาคำนวณก่อนว่าเราจะ stop loss ประมาณไหนโซนใน time frame 15 นาที มันก็กว้างไม่เกินประมาณสัก 10 เหรียญหรอกนะครับประมาณ 8 เหรียญ 7 เหรียญประมาณนี้เนาะเราจะ stop loss 1 เท่าของโซนก็มาสัก 10 เหรียญก็ได้อ่ะ 10 เหรียญหรือ 1,000 จุดนะ <coughs> ถ้าเราจะเอา RR 2 ต่อ 1เราก็ ตีไว้ว่า ประมาณ 2,000 จุดนะทีเนี้ย เราก็วางงี้ ปุ๊บเมื่อวานนี้ เรา buy ที่ขอบบนของโซนเนี่ย เขาเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวเองก็2 ต่อ 1 แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้มากกว่า2 ต่อ 1สมมุติ 2.5 2.5 ก็ เมื่อวานนี้เขาให้ไหม 2.5 อาจจะแบบก้ำกึ่งเนาะเมื่อวานเกือบได้นะ 2.5 ถ้าใครตั้ง 2.5 นี่ก็ ปิ่มปิ่มก็จะได้แต่เขาย่อลงมาก่อน เมื่อวานนี้ผมดันตั้งไว้ 3 ต่อ 1อ่ะตรงเนี้ย มันเลยยังไม่ TP เลยนะครับแต่ผมก็มีกัน หน้าทุนเอาไว้แถวๆ <coughs> ตรงแถวๆนี้เนาะเดี๋ยวผมอาจจะขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็นวิธีการเนาะถ้าสมมุติเรามีแนวรับเนี่ยเราก็อาจจะวาง pending order แบบนี้ไว้ได้ มันก็จะได้ราคาดีหน่อย แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงนะสำหรับ pending order ข้อดีของ pending order คือพอมันแตะปุ๊บบางทีมันเด้งเลย เราอาจจะได้ปลายไส้ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันก็มีโอกาสที่จะโดน ลากลงไปก่อนได้นะ ถ้าสมมุติมันฉลับลงมาที่ขอบล่างของโซนเราก็จะโดนลากลงไปก่อนนะ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ โอเค คนที่ buy มาจาก time frame 15 นาทีเมื่อวานนี้นะยังไม่ take profit ก็อาจจะรอนะครับ อาจจะกันทุนไว้ แล้วก็รอว่าถ้าเขา มีการ break high ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปจนถึงจุดเริ่มต้นของไอตัว trend line liquidity นี่นะ แถวแถวบริเวณไหนเราก็ตี ไว้ก่อน เราอาจจะ take profit ไปบางส่วนก่อนเนาะ นี่เราอาจจะตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ 3,405 นะครับ อาจจะ take profit ตรงนี้ไปบางส่วนก่อน หรือ ใครทนไม่ไหว take profit ตรงนี้ก็ได้นะ เออ แล้วก็ เหลือ บาง เขาเรียกว่าอะไรนะ เหลือไว้บางส่วนเนี่ยสำหรับ เผื่อว่าเขาขึ้นไปข้างบนนะโอเค วันนี้ 15 ทีเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะว่า เรา buy มาจากเมื่อวานนี้เนาะ เราก็ไปดู time frame 5 นาทีต่อนะเพราะว่า 5 นาทีเนี่ยเขาเป็นเด้ง sell นะครับ เป็นเด้ง sell เขาไปไม่ถึง inducement เมื่อวาน inducement อยู่ตรงแถว3,400 เท่าไหร่นะ เมื่อวานนี้ 3,416 นะประมาณนี้ เขาขึ้นไปแล้วเขาก็ลงมาเลยนี่ แล้วเขายังไม่ เคลียร์ inducement เลยนะ เราลองดูเนาะ low นี้ inducement อยู่ตรงนี้ low นี้ inducement อยู่ตรงนี้นะ เขาขึ้นมาก็ยังไม่เคลียร์นะทำเป็นแค่ equal high แล้วก็ low ตรงเนี้ย inducement เขาก็อยู่ที่ 3397 เขาจะขึ้นมาเคลียร์ไหม ถ้าเขาขึ้นมาเคลียร์ inducement liquidity ที่เหนือ inducement เนี่ย ผมคิดว่ามันก็จะเป็นลักษณะการขึ้นไปเคลียร์ trend line liquidity นี่แล้วก็ลาก trend line ลงมานะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ เออ นี่ กลุ่มนี้นะครับเป็น trend line liquidity เนี่ย นะ ฟืบ ลงไป เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เขาขึ้นมาเคลียร์liquidity เหนือ inducement 3397 เนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นไปจนถึงแถว 3405 3406 ได้เนาะ โอเค ทีนี้ ถ้าคนที่จะเล่น sell นะ คนที่จะเล่น sell ก็อาศัย time frame 5 นาทีนี่แหละ เพราะว่าเขามี high ที่เป็นขอบบนของ ขาลงเนี่ยอยู่ที่ 3422 ถ้าเขายังไม่เบรกก็มีแนว supply zone อยู่แถว 3413 3417 ถ้าสมมุติเขาขึ้นมาเบรก 3406 3405 มีโอกาสที่จะชน supply zone ตรงนี้ 3413 3417เนี่ยแล้วย่อได้ แต่เราเล่น สวน sell ใน time frame เล็กอ่ะ time frame ใหญ่ถ้าเขาจะเอาขึ้น เรา sell ได้แค่ ประมาณ RR แหละ sell ได้ ไม่ได้คาดหวังให้มันหลุด low นะ เราก็ sell TP ตาม RR นะครับ สมมุติเรา stop loss สัก กี่เหรียญน่ะ5เหรียญ เราอาจจะ take profit 10 เหรียญก็ 2 ต่อ 1 ประมาณนี้นะครับ เอาแบบใกล้ ๆ ไว้ก่อนเนาะ ถ้าใครมีหลายไม้อาจจะรอ ว่ามันจะหลุด low หรือเปล่านี้ก็เผื่อไว้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีแนว supply zone ที่อยู่เหนือ high ขึ้นไปนิดนึงเนาะแถว 3426 3430 แต่ถ้าเขาขึ้นไป แล้วขึ้นไปชนไอ้ supply เนี้ยนะครับ ย่อลงมา มันมีโอกาสที่จะไม่หลุด low นะ เพราะอะไร เพราะมัน break high ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเกิด change of character เกิดขึ้นนะครับCHoCH ก็แสดงว่า โอเค time frame ในรายชั่วโมง อย่างเช่น 4 ชั่วโมง หรือว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเอาขึ้นต่อได้นะนี้ก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะ ถ้ามันเกิน กรอบ สวิง ที่เป็น major swing ของ time frame 5 นาทีเนี่ย 3422 เนี่ย ก็ระวังว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปต่อได้นะครับ โอเค วันนี้มีทั้ง แผน buy เรา ไม่มีเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราควรที่จะ buy มาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ แต่ว่าย่อถามว่า 5 นาทีนี่เรายังมองย่อแล้ว buy ได้ไหม ผมให้แนวไว้สุดท้ายแล้วกันนะ ถ้ามันย่อลงมาตรงนี้แล้วไม่หลุดก็ ยัง buy ได้ แต่ มันมีความเสี่ยงนะ เราควรจะ buy มาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ถ้าโอเคมันลงมาแถว demand zone นี้แล้วยังไม่หลุดก็ลองดูนะว่ามันจะขึ้นต่อไหมนะครับ 3367 ถึง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ 3372 72 ถึง 3375มันเป็นโซนที่ไม่กว้างมากนะครับ ไม่กว้างมาก ถ้าใครที่จะเสี่ยง buy ตรงนี้ถ้ามันย่อลงมานะ สมมุติมันอาจจะเกิด RF ก็ได้นะ ใครจะไปรู้เนาะตรงนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวผมวาดให้ดูแล้วกัน เผื่อว่ามันเป็น ตรงนี้นะมีการเคลียร์ liquidity ด้านบนใช่ป่ะแล้วก็ถ้าลงมาเนาะเคลียร์ liquidity ที่นี่ด้านล่างนะครับอ่ะแล้วมาหาแนว demand zone เนาะปุ๊บ demand zone อาจจะเป็นโซนตรงนี้ หรือว่าโซนตรงที่ผมตีอยู่เนี่ยนะครับ มันก็มี 2 ที่นะ อาจจะเป็นตรงนี้ไหมหรือตรงนี้เพื่อนๆลองดูเนาะแล้วขึ้นไปมันก็จะทำรูปแบบ RF นะฟึบเคลียร์ liquidity ด้านบน ลงมาเคลียร์ liquidity ด้านล่าง ถ้าเขาเบรกขึ้นไปตรงนี้เป็น ROF เนี่ยปุ๊บสมมุติขึ้นไปใช่ป่ะ แล้วย่อลงมาเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้กรอบเนี้ยในการ buy ได้ แต่ว่าต้องไปหา demand zone อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วัด Fibo ดูว่า Fibo อยู่แถวๆ golden zone เนี่ยอยู่ตรงไหน อ่ะโอเค เช้านี้น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าใครจะหาโอกาส buy ทีหนึ่งก็จังหวะแถวๆนี้แหละนะ ส่วนคนที่จะไป sell หรือว่าไป take profit ก็ผมได้พูดไปแล้วเพื่อนๆลองไปดูในแผนของตัวเองว่ามันใกล้เคียงกันไหมถ้าใกล้เคียงก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับวันนี้คงมีประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ